สวัสดีค่ะ จากเพจร้านบัวทองอาหารทะเลแห้งนะคะ วันนี้ทางร้านจะมาเสนอขายปลาหมึกผ่านะคะปลาหมึกผ่าของทางร้านมีอยู่ สี่ ขนาดค่ะ ตัวแรกจะเป็นไซส์ เอ หก นะคะ ส่วนตัวที่ สอง จะเป็นไซส์ เอ ห้า รุ่นธรรมดาค่ะ ส่วนตัวที่ สาม จะเป็นไซส์ เอ ห้า รุ่นสวยนะคะ และตัวสุดท้ายจะเป็นไซส์ เอ สี่ ค่ะ จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของทางร้านค่ะ แต่ละตัวแต่ละขนาดมีราคาที่แตกต่างกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจปลาหมึกผ่าตัวนี้สามารถทักมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ
ทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม Just say goodbye and leave this all behind.
สวยมากเลยค่ะ เป็นไซส์ เอ ห้า เค จี นะคะตัวนี้คุณเหมียวสั่งสองลังนะคะ
ดีมาก
ยอดเก็บเงินปลายทาง หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบห้า บาทจ้า ขอบคุณมากค่ะ
Walk out. Please don't turn back around.
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านบัวทองจะมานำเสนอปลาช่อนทะเลสามไซส์นะคะ ตัวแรกจะเป็นไซส์เล็กสุดของทางร้านนะคะ ตัวนี้จะแห้งเบารสชาติจืดนะคะ ไม่เค็มไม่ขมค่ะ ส่วนตัวที่สองจะเป็นไซส์กลางนะคะ ตัวนี้จะออกรสชาตินัวๆหน่อยนะคะ จะเป็นไซส์กลางค่ะ ส่วนตัวที่สามจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้จะออกรสชาติเค็มค่ะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจปลาช่อนทะเลสามารถทักแชทมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทุกวันและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเธอจะกลับ